ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ยี่สิบสามไร่ครับ วันนี้จะพามาชมพ่อไก่ ชุดละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ชุดผสม ห้าหมื่น บาทครับ โอเคครับ
โอเคครับวันนี้ก็น้องเบียร์อยู่จังหวัด
ขอนแก่น
น้องเบียร์จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้มาจัดชุดผสมตัวนี้เป็นปิ่นคีรีนะครับเป็นปิ่นคีรีเก้าล้านคู่เกิดอัศวินดำนะครับตำหนิอ่าคือตาบอดนะครับ แข้งดีนะครับไก่พวกนี้จะแข้งดีโครงสร้างดีนะครับก็
ครับ
วันนี้น้องเบียร์มาจัดชุดผสม ห้าหมื่น เพื่อที่จะเอาไปกระจายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ขายลูกคู่ละ สองพัน บาทบอกน้องเบียร์ว่าห้ามเกินคู่ละ สองพัน นะแต่ไม่รวมส่งนะ ก็เพื่อให้คนเงินน้อยจับต้องได้นะครับที่ขอนแก่น นะถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ไหน
ศูนย์เก้าสามครับสามสี่
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
ศูนย์แปดสองศูนย์ครับ
ศูนย์แปดสองศูนย์นะครับน้องเบียร์นะครับ ชุดผสมนะจากโกเซนฟาร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็จะกับแม่ไก่อีกห้าแม่ นะครับไปติดตามได้นะครับ เบอร์โทรอีกทีดิ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
ศูนย์แปดสองศูนย์
ศูนย์แปดสองศูนย์โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้องเบียร์ที่ขอนแก่น
โอเคครับ ไผ่ทองฟาร์มนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องเบียร์ไผ่ทองฟาร์ม ครับ สวัสดีครับ
ขอรูปนิ่งหน่อยรูปนิ่งหน่อย